ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมสายฟรีกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับตู้เกม ROV นะครับแต่ว่าการกลับมาครั้งนี้นะครับผม เรานะครับมีสิทธิ์ได้ skin ระดับ Mythical แบบฟรีๆด้วยนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และมีบริการเติมเกมในราคาถูก ปลอดภัยแน่นอน เพราะเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสนกว่าคน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับไม่ขออะไรมากขอแค่คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยนะครับฝากกดไลค์เยอะๆกันด้วยนะทุกคนนะโอเคครับผมนะก็นี่เลยนะครับในกิจกรรมนี้นะครับผมได้เข้ามาในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือเอาทำไมไม่เห็นอยู่ตรงนี้วะอ้าวอ๋อนี่ไง ชิง skin ฟรี Mythical อมจันทร์กิจกรรมตู้เกม ROV แจกของฟรีเพียบนะครับวันนั้นในนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามี skin ของไอริ Mythical นะครับวันนั้น skin ของบัตเตอร์ไฟ skin ของเทวนา skin ของทูเลนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมข้างในดีกว่านะครับว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับผมนะจะคล้ายๆกับเอ่อกิจกรรมคล้ายๆเดิมหรือเปล่านะครับโอเคครับผมนะกิจกรรมก็เป็นตู้เกมคล้ายๆเดิมเลยนะครับผมนะส่วนเพื่อนๆที่ถามว่าเฮ้ยพี่ของรางวัลจากครั้งที่แล้วนะครับผมยังไม่ได้แลกเลยคะแนนจะหายไหมนะครับก็คือคะแนนนะครับไม่หายนะครับดาวยังคงเหลือเท่าเดิมนะครับก็ใครที่แบบกลัวแบบเอ้ยจะพลาดเออฮีโร่หรือว่า skin หรือว่ากล่องแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกล่องตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นกล่อง skin ระดับเออน่าจะรี legend นั่นเองนะครับผมนะสำหรับกล่องนี้นะครับน่าจะมีหลากหลายเนาะทั้ง legend ทั้ง limited ที่มีเอฟเฟกต์นะครับก็ยังสามารถสะสมเก็บไว้ได้อยู่นะครับแล้วผมเราก็ยังมีพวกนี้นะครับตาเชิญ skin ตาเชิญฮีโร่อีกเยอะมากมายนะครับแล้วก็พวกของรางวัลต่างๆ ตรงนี้นั่นเองนะครับก็ยังสามารถยังแลกได้อยู่นั่นเองนะครับโอเค ส่วนภารกิจนะครับผมนะก็น่าจะคล้ายๆเดิมเลยนะครับผมนะนี่นะครับมีจะมีภารกิจทั้งหมด สาม แบบนะครับมี login นะครับเล่นโหมด ห้าวี ห้า หรือ rank ชนะโหมด ห้าวี ห้า หรือ rank นั่นเองนะครับผมแล้วก็คะแนนโบนัสเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยนะครับคะแนนเอ่อปกติที่อยู่กับที่นะครับผมแล้วก็มีคะแนนอันดับด้วยนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับแต่ว่า skin เนี่ยมันจะแตกต่างออกไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูภารกิจก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอ รับโทเค็นก่อนนะครับ เพื่อไปเล่นให้ท่านผู้ชมนะครับ ว่าเออมันเล่นคล้ายๆเดิมหรือเปล่านะครับ นี่ศูนย์คะแนนนะครับจะได้รับเออศูนย์นะครับผมแต่ถ้าเกิดได้สิบคะแนนเนี่ยจะได้ห้าสิบแล้วนะครับ เมื่อถึง ห้าพัน แต้มเนี่ยจะได้แปดสิบห้านะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ผมคิดว่ามันค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะอ๋อกิจกรรมคล้ายเดิมเลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นเกมงูกินหางเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแค่เปลี่ยนตัวที่อยู่ในเกมเนาะอันแรกมันจะเป็นซิปใช่ไหมล่ะ อันนี้มันก็จะเป็น skin ของลอเลี้ยวนะครับผมนะแล้วก็เป็น skin แบบลาหูอะไรแบบเนี้ยทุกคนเนี่ยนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอลองเล่นก่อนดีว่าผมจะได้กี่คะแนนวะได้กี่แต้มวะ เผื่อแบบได้ร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ ห้าพัน แต้มอะผมคิดว่ามันค่อนข้างเยอะมากนะ ก็คือแบบแน่แทบแทบจะต้องเต็มกระดานแล้วนะครับผมนะสำหรับ ห้าพัน แต้มอะ โอเคเดี๋ยวลองเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดตัวนี้ใครเซียนเนี่ยก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมแต่ว่าผมค่อนข้างไม่ค่อยเซียนเนาะ โอเคดูซิไปเรื่อยๆครับผม นี่เป็นไงโคตรยาวอ่ะเล่นตาแรกนะเนี่ยเอาลืมเก็บโอ้โหต้องวนกลับมาใหม่ เซ็งเลยกลับโอเคได้อยู่ ไปครับผมไปครับผมมาแล้วมาแล้ว บึ๊บบึ๊บนี่มันต้องไปอย่างเงี้ยนะทุกคนนะผมคิดว่ามันอาจจะไม่โดนนะถ้าเกิดแบบเราไปทีละขั้นทีละขั้นน่ะ ได้กินแล้วโอเค
โอเคกินต่อสวย โอเคอันเนี้ยเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้วทุกคนจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคสวยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนต่อนะเดี๋ยวเราจะเก็บขอบไปครับผมมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราเก็บขอบไปครับค่อยๆเก็บขอบไปเราตอนนี้คือห้ามแบบห้ามแบบว่าเขาเรียกไงนะห้ามให้มันแบบทะลุออกไปอะทุกคนไม่งั้นเราอาจจะพลาดได้นะครับถ้าเกิดเราทะลุออกไปเนาะเพราะว่ามันยาวแล้วนะครับผมโอ๊ยโหเก็บไม่ได้แต่เรารอครับผมเราใจเย็นนะเราไม่ต้องรีบร้อนนะทุกคนรอให้แบบมันเออเขาเรียกไงนะหางมันพ้นก่อนนะ เราต้องกินอันนี้ละไม่งั้นเราไม่ได้กินอันอื่นนะครับเราจะไม่ขยับเลยนะครับโอเคเรากินไปแล้วผม สวยได้กินไหมได้กินไปกันต่อครับเราต้องรอวนมาเนาะเราต้องรอวนมาก่อนนะครับผมกินสวย
ไปสวย แถวยาวมากแล้วนะครับโอ้ยทุกคนผมจะตายแล้วอุ้ยเกือบตุยเราต้องเก็บขอบไว้นะ แนะนำว่าให้ชีเดินชิดๆขอบนะครับผม กินได้ก็กินนะครับ เนี่ยทุกคนห้ามห้ามแบบว่าห้ามให้มันแบบทะลุแมปนะไม่งั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมอาจจะตายได้เลยนะครับถ้าเกิดผมทะลุแมปเนาะเพราะว่าตัวเราอ่ะมันยาวมากเนี่ยเรียบร้อยกดไม่ทัน <laughs> โอ้ยเล่นมาต้องนานดูสิทุกคนได้เท่าไหร่เองได้แค่ห้าสิบเองนะครับผมนะคะแนนสูงสุดคือแปดร้อยสามสิบห้านะครับผมนะก็สามารถไปเล่นอีกนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าครั้งเนี้ยมันมีบั๊กหรือเปล่าเนาะตอนนั้นเหมือนแบบว่าเข้ามายังไม่ทันกินเนี่ยตายปุ๊บได้ยี่สิบแต้มนะ ดูสิ เอา ได้เท่าไหร่ดูสิแต่เมื่อกี้ผมกินไปแล้วหนึ่งนะ <laughs> ได้ไหมได้ศูนย์ไหมหรือว่ายังไง อะคะแนนของคุณได้ห้าสิบแต้ม หรือว่ามันได้ห้าสิบแต้มตั้งแต่แรกอยู่แล้ววะ <laughs> เมื่อกี้ผมก็ลืมดูเว้ย โอเคครับผมนะก็ไม่รู้เนาะเมื่อกี้ผมเล่นมาแปดร้อยกว่าได้ห้าสิบแต้มแต่ผมเล่นแค่สิบผมได้ก็ได้ห้าสิบแต้มเนาะที่จริงท่านก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นผมว่าไม่ต้องเล่นไปถึงแปดร้อยนะพอออกปุ๊บตายเลยไม่ดีกว่าหรอทุกคนแล้วไปเล่นตามใหม่นะครับไม่เสียเวลาด้วยนะครับผมได้ห้าสิบแต้มเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบต้องการแบบคะแนนแต้มเยอะๆอะไรเงี้ยก็เล่นเก็บไปเรื่อยๆได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคส่วนของรางวัลครั้งนี้นะครับผมนะก็นี่เลยนะครับผมนะผู้ที่ติด top นะครับหนึ่งร้อยในเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับของวันที่สองเมษายนนะครับจะได้รับรางวัลตามนี้นะครับอันดับหนึ่งถึงสามนะครับเป็น skin ระดับ Mythical นะครับผมนะอุ้ย skin Mythical ยาวเลยทุกคน ตาเชิญ skin Mythical จนถึงอันดับที่สิบห้าเลยนะครับผมนะ จี เอ็ม แจกหนักจริงนะทุกคนนะใครที่แบบขยันเล่นหรือว่าใครที่แบบว่าเขาเรียกไงนะรอบที่แล้วก็เก็บแต้มมาได้เยอะๆเนี่ยตาเอครั้งนี้นะครับลองเล่นอีกนะทุกคนนะเพราะว่า skin มันสูงจริงๆนะครับเป็น skin ระดับ Mythical นะครับตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงอันดับที่สิบห้านะครับผมแล้วก็ skin อันดับ Ultimate นะทุกคนนะตั้งแต่อันดับที่สิบหกจนถึง โอ้ Ultimate จนถึงเท่าไหร่วะ Ultimate นะครับอันดับที่สิบหกเนาะจนถึงอันดับที่ห้าสิบนะครับผมแล้วก็ห้าสิบเอ็ดนะครับผมนะจะเป็น skin ระดับ Legend นะครับผมนะตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับจนถึงหนึ่งร้อยเลยนั่นเองนะครับก็จะเป็น skin ระดับ Legend ทั้งหมดนะครับก็เอาง่ายๆใครติดอันดับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็มีของรางวัลติดไม้ติดมือกันไปแน่นอนครับเป็นตาเชิญตั้งแต่ skin ระดับ Legend Ultimate แล้วก็ Mythical เลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่า skin เนี่ยคุ้มๆแน่นอนนั่นเองนะครับก็สำหรับตรงนี้นะครับผมนะใครได้กี่แต้มแล้วนะครับผมนะก็มาคอมเมนต์บทเอาอะอวดกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะผมก็จะพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมนะก็ตู้เกมนี้ระยะเวลานะครับผมนะก็ยาวไปถึงวันที่สองเนาะเพราะเมื่อกี้เขียนไว้นะครับนี่ตั้งแต่ยี่สิบสี่มีนาจนถึงวันที่สองเมษายนเลยนั่นเองนะครับผมนะก็มีระยะเวลาค่อนข้างใช้ได้อยู่นะทุกคนนะโอเคอย่าลืมมาเล่นกันนั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.